สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้นะครับวันที่ สิบห้า เดือน สี่ นะครับ วันสงกรานต์เนาะ ในคลิปนี้นะครับจะมารีวิวตัวละครนะครับ Celestial ตัวเดียวของเกม ณ patch นี้นะครับ patch ล่าสุดที่ผมทำคลิปนะครับ เดือน สี่ ปี สองพันสิบเก้า นี้นะครับ ชื่อตัวละครก็คือ ATHALIA นะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละคร Celestial อย่างที่ผมบอกณตอนนี้มีตัวเดียวนะ ตัวอื่นก็จะมี หลายตัวอยู่ นะครับไอ เผ่านะครับเผ่าอื่นก็จะมีหลายตัวแต่เผ่าของ Celestial เนี่ยจะมีอยู่แค่ตัวเดียว แล้วก็เก่งด้วย นะเดี๋ยวเราลองไปดูสกิลทีละสกิลเลยนะครับ ตัวเนี้ย สกิลของเขาอ่ะเขาไม่แปลเป็นภาษาไทยมานะครับ ก็อาจจะมีปัญหากับการอ่านสกิลนิดหน่อยนะครับสำหรับบางคนเนาะแต่ผมก็พยายามแปลมาแล้วนะ แล้วก็ท้ายคลิปเดี๋ยวเราไป HappyGachaDay กันสัก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย เพชรนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบสี่ เพชรนะครับ ก็จะกาชา ห้า ครั้งนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกัน ดูในสมุดภาพจะดีกว่าเนาะจะดูสะดวกกว่านะ
The war has begun.
นี่นะครับตัวละคร Celestial นะครับ เป็นตัวละครที่ เอาไปยืนกับเผ่าไหน ก็ได้
Time pays us,
นะครับจะ
but with earth
จะเข้าได้กับทุกเผ่าพันธุ์นะ เป็นตัวละครที่ได้เปรียบในทางเอ่อแท็กติก นะครับ แล้วก็ ตัวละครของ ATHALIA เนี่ยเป็นตัว ละครสายว่องไว
Time pays us, but with earth
แล้วก็ทำ damage ทางกายภาพนะครับ
and dust.
สกิลที่หนึ่งนะฮะ สูงสุดจะอัพได้ที่เลเวลสามนะครับเนี่ยเขาจะบอกไว้ตรงนี้ตรงเลขตรงเนี้ย นี่คือเลเวลที่อัพได้ สูงสุด
You cannot judge me.
ของแต่ละสกิลนะ สกิลที่หนึ่งนะครับ ชื่อ Divine Fury อ่าจะโจมตีศัตรูนะครับสามครั้ง
The world shall not fall on this day.
จะสุ่ม โจมตีนะครับศัตรูหนึ่ง ตัวสามครั้ง แล้วก็ระหว่างโจมตีอ่ะจะโจมตีเป็นเส้นเส้นทั่วจอเลย ถ้าศัตรูตัวไหนโดน เส้นนั้น
You cannot judge me.
จะโดนอ่า damage ไปด้วยนะประมาณว่าโดนลูกหลงไปด้วยนะครับ ก็หลักๆก็คือโจมตีสามครั้งนะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับ
Evil must be banished.
แล้วก็ ครั้งที่สามนะครับจะ critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้สำคัญเลย ครั้งที่สามที่ติด cri แน่นอน
The world
แล้วก็ถ้าอัพเป็นเลเวล ที่สองนะครับ
shall not fall on this day.
ศัตรูที่โดนโจมตีมากกว่าหนึ่งครั้ง จะบวก damage ไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
Evil must be banished.
นะครับ มากกว่าหนึ่งครั้งนะ แล้วก็อัพเลเวลที่สามสูงสุดจะเพิ่ม damage จาก หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
You cannot judge me.
ต่อมาเป็นสกิลที่สองครับผม ชื่อสกิล Judgment อ่ะ
You cannot judge me.
เขาน่าจะแปลเป็นภาษาไทยให้เนาะดูดิภาษาอังกฤษเต็มเลยอ่าน แล้วก็แปลไทยแค่ตรงเนี้ยบรรทัดเดียว <laughs> เอ่อเมื่อเริ่มเกมนะครับ เมื่อเริ่ม การต่อสู้
Time pays us.
ตัวละคร ATHALIA เนี่ยจะพุ่งไปโจมตีตัวละครฝั่งตรงกันข้ามนะครับของมอน
And dust.
monster ที่เราวางแถวบน แถวกลาง แถวล่างนะครับ จะพุ่งเข้าไปโจมตีเลยด้วย damage สองร้อยแปดสิบ เปอร์เซ็นต์
Evil must be banished.
นะครับ แล้วก็ เอ่อจะหยุดทำการเอ่อให้ศัตรู ชาร์จ cooldown สกิล แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จริง
You cannot judge me.
หยุด คือ cooldown สกิลมันจะต้องค่อยๆชาร์จขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่ว่าพอโดนสกิลเนี่ย cooldown มันจะหยุดไปแป๊บหนึ่ง นะแต่ว่าไอ้สกิล
Time pays us, but with earth
สกิล Judgment เนี่ยมันมันมันจะดีตรงต้องอัพเป็นที่เลเวลที่
and dust.
สาม แล้วนะครับ ถึงจะเห็นผลชัดเจนนะ เอ่อที่เลเวลที่ สอง นะครับ จะเพิ่ม damage จาก สองร้อยแปดสิบ เป็น สอง ร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
Time pays us, but with earth
นะครับ ส่วนเลเวลที่สาม
and dust.
ที่ผมบอก เอ่อจะสามารถเอ่อบล็อกการ degenerate ของสกิล cooldown สกิลของศัตรูห้า วิ
Time pays us,
คือจะนานกว่าเดิมนะครับ
but with earth
ไอ้สกิลแรกถ้าไม่ได้อัพเลยเนี่ย มันจะไม่บอกว่ากี่วินะจะบล็อกกี่วิ แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ที่เลเวลที่ สาม จะเป็น ห้า วิก็จะนานหน่อยนะครับ จะทำให้ศัตรูชาร์จไม่ทัน
I shall free you from evil.
แล้วที่เลเวลที่ สี่ นะครับ เพิ่ม damage สามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์จาก สองร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เลเวลที่ สอง นะครับ
Time pays us, but with earth.
ส่วนสกิลที่ สาม นะ ครับ
You cannot judge me.
ชื่อสกิล Perking Frenzy อ่าสกิลนี้นะครับ จะโจมตีศัตรูนะครับด้วย damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็จะทำให้ศัตรูกระเด็น
Evil must be banished.
และ stun นะครับ สอง วินาทีนะ ส่วนเลเวลที่ สอง นะครับ จะเพิ่มการ stun จาก สอง วินาทีเป็น สาม วินาทีนะครับ ส่วนสกิลเลเวลที่สาม
I shall free you from evil.
นะ ครับ เมื่อโจมตีนะครับ damage ครั้งสุดท้ายจะ เพิ่ม damage เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
The world shall not fall on this day.
ต่อมาเป็นส กิลที่สี่ นะ ครับ สกิลที่ สี่ เนี่ย เป็นสกิล ที่ดูค่อนข้างจะยาก ผมลองตั้งหลายครั้งแล้วถึงจะรู้ ว่ามันจะใช้ยังไงนะครับ
Time pays us, but with earth
สกิลนี้ชื่อสกิล Protection นะ
and dust.
ชื่อก็ตามนั้นเลยครับ ก็จะป้องกันนะครับ ตัวของ ATHALIA เนี่ย จะ
Time pays us.
ผมจะเรียกว่าสุ่มก็ได้นะครับ จะสุ่มออร่าขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะลด damage แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ จากเพื่อนที่ยังมีชีวิตอยู่ในสนาม หนึ่ง ตัว แปดเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง ตัวนะครับจะลด
You cannot judge me.
damage ที่เราโดนลงนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ถ้ามีเกราะนะครับ คือถ้าถ้าเมื่อไหร่ที่เรียกออร่าขึ้นมานะครับ แต่ว่ามันจะเหมือนกับจะสุ่มเลือกออร่า ขึ้นมานะครับ
You cannot judge me.
จะสู้ไปสักพักหนึ่งแล้วออร่าถึงจะขึ้นมา จะเป็นวงกลมใสๆสีทอง อ่าจะใหญ่หน่อยนะครับ จะเป็นวงกลมที่ใหญ่หน่อยนะ เอ่อต่อเพื่อน หนึ่งคน
I shall free you from evil.
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีเพื่อนสี่คนนะครับ จะลด damage ไป อยู่ที่แปด สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะ ส่วนการอัพที่เลเวลที่สองนะครับ
Evil must be banished.
จะเพิ่มจากลด damage จะกลายเป็นเพิ่ม damage ให้ตัวเรา เฉพาะตัวเรานะ เฉพาะตัวของ ATHALIA เนี่ย เพิ่ม damage สามเปอร์เซ็นต์ต่อเพื่อนหนึ่งคน
Evil must be banished.
นะครับ ส่วนเลเวลสุดท้ายเลยอัพไปสูงสุดนะครับ จากการอัพก็คือการเพิ่มเลเวลของตัวละครเนาะ จะเพิ่มอัพ ก็จะเพิ่ม damage จาก สามเปอร์เซ็นต์เป็น สี่ เปอร์เซ็นต์นะครับ
You cannot judge me.
แล้วคูณด้วย สี่ คือ สี่ คนนะครับ จะอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ATHALIA จะเพิ่มพลังโจมตี สิบหกเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม defense อยู่ที่
The world shall not fall on this day.
สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีเพื่อนสี่คนนะครับ ต่อเมื่อกางโล่ขึ้นมาด้วยนะ อ่า ก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครนะครับ Celestial ตัว เดียว
You cannot judge me.
ใน patch นี้นะครับ ATHALIA นะ ถ้าใครเปิดได้นะผมแนะนำให้ใช้ซะนะ เดี๋ยวเราไป HappyGachaDay กันเลย
I shall free you from evil.
เอาละครับเรากลับมาอยู่ในส่วนของ HappyGachaDay กันแล้วนะ อ่า วันนี้นะครับผมมีเพชรอย่างที่บอกนะครับ ก็ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย เอ่อ สี่สิบสี่ นะครับ ผมจะเปิด ห้า ครั้งเป็นจำนวนเพชร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย เพชรนะครับ เรามาดู rate กันก่อนนะ อ่า เหมือนเดิมนะครับ rate ก็ยังเหมือนเดิม อ่า ชั้นยอดนะครับ สีม่วงอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีฟ้าอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสามจุดเจ็ดศูนย์ เนาะ สีเขียวนะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ผมเปิดได้ ห้า ครั้งนะครับ จัดไปครั้งที่หนึ่งนะ สาม สอง หนึ่ง โอ้ เขียวกับฟ้านะครับ มีฟ้าอยู่ฟ้าห้า เขียวห้านะครับผม ชุดที่สองครับผม หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ร้ายกว่าเดิมนะครับ ฟ้าสาม แล้วก็เขียวเจ็ดนะ อ่ะ ครั้งที่สาม ขอสิงโต มาแล้วหนึ่งม่วงหนึ่งม่วงหนึ่ง โอ้ ฟุตปัตนะครับ เป็นผู้อาวุโส ต้นไม้นะ เออ หนึ่งตัวนะ ที่เหลือก็เป็น เป็นฟ้ากับเขียวว่ะ โอเค ครั้งที่สี่ครับ ไป พระเจ้าอวยพร โอ้โห โอ้ย มันม่วงแต่มันม่วง มันม่วงปลอมนะครับ สรุปสองตัวนี่นะครับ สองตัวนี่ เป็นฟ้านะครับ สองตัวนี่ แต่ได้เป็นม่วงมาแล้ว แต่ว่าก็เป็นตัวละครที่ใช้ได้นะครับ <laughs> ครับสุดท้ายครับผม หนึ่ง สอง สาม โอ้ พูดไม่ออกเลยครับ โอเคนะ เรากลับไปดูกันนะครับ ก็เพชรผมเหลืออยู่แค่ หนึ่งพัน นะครับ สี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ละนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว ถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยแล้วกันสำหรับเกมนี้ก็ยังเล่นต่อไปเรื่อยๆอยู่นะครับสำหรับ AFK Arena นี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับสำหรับการขายตัวละครแล้วก็ในหมวดของคริสตัลถ่ายทอดพลังนะครับ เรามาดูในส่วนของเอ่อคริสตัลถ่ายทอดพลังกันก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการเอามอนที่เราเลเวลสูงสุดห้าตัวนะครับ เขาจะเลือกมา ห้าตัว ถ้าตัวไหนสูงสุดมันจะอยู่ในแถบนี้อัตโนมัติเลยนะครับ ตอนเนี้ยในเนี้ยจะมีตัวเนี้ยเลเวลต่ำสุดก็คือหกสิบนะครับ แล้วเราสามารถเอามอนของเราอะตัวที่เลเวลที่หนึ่ง เลเวลหนึ่งอะเอามาวาง แล้วจะ เลเวลเท่ากับตัวที่เลเวลต่ำสุดของแถวตัวบนนี้นะครับ ถ้าเราออกไปข้างนอกแล้วเราไปอัพแกะให้เลเวลหกสิบเอ็ด ตัวนี้ก็จะเลเวลหกสิบเอ็ดนะครับ แล้วถ้าเราถอดออก เราจะต้องรอ cooldown หนึ่งวันหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ใส่ไปแล้วไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ ยกเว้นจะเลิกใช้ตัวนั้นเราก็ถอดออกนะครับ แล้วจะเพิ่มตรงนี้ได้ยังไง นะครับ เพิ่มจำนวนช่องก็คือเก็บเหรียญทองนี่มานะ เหรียญทองนี่ก็จะได้จากการฟาร์มปกติมันก็ drop อยู่นะครับ แล้วก็ AFK ไว้มันก็ drop นะครับ โอเค เราไปดูต่อไปกัน ต่อไปนะครับ การขายตัวละคร อย่างถ้าเราได้ตัวเขียวเยอะๆเลยทำยังไง นี่นะครับ มันจะมี Reset Hero ส่วน Reset Hero นี่ก็คือการอ่า Reset Level มอนเนาะแล้วกลายเป็นของให้เราไปอัพตัวอื่นใช่ไหมครับ ส่วนการปลด hero ก็คือขายขายไปเลยขายขาดไปเลยนะครับ แบบนี้เลือกอัตโนมัติก็ได้นะ แล้วก็ตอนนี้ผมเหลือไอ้ตัวเขียวอยู่ตัวเดียวนะครับ กดปลดมันก็จะขายมันก็จะหายไปจากคลังของเราเลยนะ นี่นะครับก็ได้เหรียญนี่มา เหรียญนี้สามารถเอาไปซื้อของในร้านค้าได้นะครับ ร้านค้าอยู่ตรงมุมขวาตรงเนี้ย นี่นะครับ โอเค เรียบร้อย ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม